ปลากระป๋องค่ะ กับข้าวเย็นวันนี้จะกินผัดปลากระป๋องนะคะป่นลงไปค่ะพริกป่นลงไป แต่เมื่อนี้เห็นพริกแดงก็เลยซอยพริกแดงลงเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะก็จะชิมก่อนเด้อพี่น้องขอชิมค่ะเนาะ ก็ผัดปลากระป๋อง ก็จะใส่ เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าดีก่อนนะคะเนาะ นี่แหละคือผัดปลากระป๋องนะปลากระป๋องผัดปลากระป๋อง พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้นวลจันทร์กับสิมาผัดปลากระป๋องค่ะ กับข้าวเย็นวันนี้จะกินผัดปลากระป๋องนะคะด้วยนี่ มักหวานก็ใส่หวานมักบ่หวานก็ใส่นิดเดียวด้วยค่ะเนาะ ก็ผัดปลากระป๋อง ก็จะใส่ ปลากระป๋องนวลจันทร์เนาะต้องใส่ปลากระป๋องใส่ นั่นลงไปเนาะค่ะเนาะใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ผงนัวค่ะ ค่ะเนาะ ก็ผัดปลากระป๋อง ก็จะใส่ พี่น้อง นวลจันทร์ผัดยามใดสิเฮ็ดให้ปลากระป๋องให้ตูปลานี่เละๆจังซี่แหละพี่น้องจ๋านี่ล่ะ แล้วก็ตักใส่กับป่นลงไปค่ะพริกป่นลงไป แต่เมื่อนี้เห็นพริกแดงก็เลยซอยพริกแดงลงเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะก็จะชิมก่อนเด้อพี่น้องขอชิม บ่ได้มีอีหยังมากมายค่ะผัดปลากระป๋องผัดง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋า ผัดปลากระป๋องผัดง่ายๆเนาะจ๊ะเนาะ ผัดปลากระป๋อง แล้วก็หุงข้าวเจ้า ทอดไข่เจียวนะคะวันนี้นวลจันทร์ก็ได้ผัดปลากระป๋อง แล้วก็ทอดไข่เจียวจ้า ปกติแล้วนวลจันทร์จะใส่พริกนิดนึง ก็สิอันนี้โหระพาเด้อพี่น้องใส่โหระพาด้วย มันผัดปลากระป๋อง แล้วก็หุงข้าวเจ้า ทอดไข่เจียวนะคะวันนี้นวลจันทร์ก็ได้ผัดปลากระป๋อง นิดนึง ก็สิอันนี้โหระพาเด้อพี่น้องใส่โหระพาด้วย มัน บ่ได้มีอีหยังมากมายค่ะผัดปลากระป๋องผัดง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋า ผัดปลากระป๋องผัดง่ายๆเนาะจ๊ะเนาะ กระป๋องนวลจันทร์เนาะต้องใส่ปลากระป๋องใส่ นั่นลงไปเนาะค่ะเนาะใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ผงนัวค่ะ ป๋องเลยพี่น้องจ๋า สองกระป๋องเลย นี่เนาะจ้ะเนาะ วิธีผัดปลากระป๋องของนวลจันทร์นะพี่น้องจ๋าเจียวกระเทียมหนึ่งเรื่องนะพี่น้อง ค่ะเนาะ จันก็ผัดปลากระป๋อง ก็จะใส่ ก็คนเข้ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปดูพี่น้อง นวลจันทร์ผัดยามใดสิเฮ็ดให้ปลากระป๋องให้ตูปลานี่เละๆจังซี่แหละพี่น้องจ๋านี่ล่ะ แล้วก็ตักใส่กับป่นลงไปค่ะพริกป่นลงไปแต่มื้อนี้เห็นพริกแดงก็เลยซอยพริกแดงลงเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะก็จะชิมก่อนเด้อพี่น้องขอชิม ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า พี่น้องจ๋าเจียวกระเทียมหนึ่งเรื่องนะพี่น้อง แล้วปลากระป๋องผัดปลากระป๋อง พร้อมเสิร์ฟค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปค่ะเด้อพี่น้องจ๋าดีก่อนนะคะเนาะ นี่แหละคือผัดปลากระป๋องนะ ก็ใส่พริกลงไป พริกแดงลงไปพี่น้องจ๋า จันใส่โหระพาด้วยเด้อค่ะเด้อ เนาะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะผัดปลากระป๋องนวลจันทร์บ่มักเป็นโตมักมุ่นๆจังซี่นิดนึง ก็สิอันนี้โหระพาเด้อพี่น้องใส่โหระพาด้วย มัน ก็คนเข้ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปด้วยพี่น้อง นวลจันทร์ผัดยามใดสิเฮ็ดให้ปลากระป๋องให้ตูปลานี่เละๆจังซี่แหละพี่น้องจ๋านี่ล่ะ แล้วก็ตักใส่กับ แล้วก็ใส่พริกลงไป พริกแดงลงไปพี่น้องจ๋า ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วจ้า แล้วปลากระป๋องผัดปลากระป๋อง พร้อมเสิร์ฟค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปใส่โหระพาด้วยเด้อค่ะเด้อ เนาะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะผัดปลากระป๋องนวลจันทร์บ่มักเป็นโตมักมุ่นๆจังซี่ค่ะเนาะ จันจะผัดปลากระป๋อง ก็จะใส่ เด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแล้วแต่ไผจะมักเนาะจ้ะเนาะ ปกตินี่แหละค่ะนวลจันทร์จะผัดปลากระป๋อง จะใส่พริกลงไป พริกแดงลงไปพี่น้องจ้ะ ผัดปลากระป๋อง นะคะหุงข้าวเจ้า ทอดไข่เจียวนะคะวันนี้นวลจันทร์ก็ได้ผัดปลากระป๋อง ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า กระป๋องนวลจันทร์เนาะต้องใส่ปลากระป๋องใส่ นั่นลงไปเนาะค่ะเนาะใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ผงนัวค่ะ แล้วก็ทอดไข่เจียวจ้า ปกติแล้วนวลจันทร์จะใส่พริกแล้วก็ทอดไข่เจียวจ้า ปกติแล้วนวลจันทร์จะใส่พริกนะคะเด้อพี่น้องจ้าดูกันนะคะเนาะ นี่แหละคือผัดปลากระป๋องนะคะเนาะ จันจะผัดปลากระป๋อง ก็จะใส่ บ่ได้มีอีหยังมากมายค่ะผัดปลากระป๋องผัดง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋า ผัดปลากระป๋องผัดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด้อพี่น้องจ๋าดูกันนะคะเนาะ นี่แหละคือผัดปลากระป๋องนะคะเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแล้วแต่ไผจะมักเนาะจ้ะเนาะ ปกตินี่แหละค่ะนวลจันทร์จะผัดปลากระป๋อง ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วจ้า ถ้วยนี่ มักหวานก็ใส่หวานมักบ่หวานก็ใส่นิดเดียวด้วยค่ะแล้วก็ทอดไข่เจียวจ้า ปกติแล้วนวลจันทร์จะใส่พริก ก็คนเข้ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปดู ข้าวสวยร้อนๆนะคะ เสร็จแล้ว ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า แล้วก็ทอดไข่เจียวจ้า ปกติแล้วนวลจันทร์จะใส่พริกแล้วก็ทอดไข่เจียวจ้า ปกติแล้วนวลจันทร์จะใส่พริกปลากระป๋องผัดปลากระป๋อง พร้อมเสิร์ฟค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปผัดปลากระป๋อง นะคะหุงข้าวเจ้า ทอดไข่เจียวนะคะวันนี้นวลจันทร์ก็ได้ผัดปลากระป๋อง ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า กระป๋องนวลจันทร์เนาะต้องใส่ปลากระป๋องใส่ นั่นลงไปเนาะค่ะเนาะใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ผงนัวค่ะ ก็คนเข้ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปดูป๋องเลยพี่น้องจ๋า สองกระป๋องเลย นี่เนาะจ้ะเนาะ วิธีผัดปลากระป๋องของนวลจันทร์ ก็คนเข้ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปดู ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วจ้า สองป๋องเลยพี่น้องจ๋า สองกระป๋องเลย นี่เนาะจ้ะเนาะ วิธีผัดปลากระป๋องของนวลจันทร์ ก็คนเข้ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า